สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแก้ปัญหาหน้ายางตายนะคะ โดยการฉีดปุ๋ยน้ำนะคะ สี่สูตรของเรานะคะพัดวันเจซีเอ็กมี่แล้วก็ฮิวสองนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ ตั้งแต่ใช้ปุ๋ย เจ ซี ของเราเดือนที่แล้วนะคะ รอบนี้ใส่ เป็นรอบที่สองนะคะ นี่นะคะเม็ดปุ๋ย เราจะมาดูหน้ายางนะคะ นี่นะคะ จากที่เพิ่งกรีด เมื่อกี้นี่นะคะ จากที่ไม่มีน้ำยางเลยนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยเม็ดของเรา เจ ซี หกสามสาม ไปหนึ่งเดือนนะคะ รอบนี้เรามาพ่นปุ๋ยน้ำเลยนะคะนี่นะคะคุณพ่อเจ้าของสวนนะคะ ปุ๋ยน้ำของเราจะทำให้เปลือกยางนิ่มนะคะ แล้วก็กรีดง่าย แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำยางนะคะ นี่นะคะตอนนี้เรากำลัง ฉีดพ่นอยู่ เจ้าของสวนคุณพ่อสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างครับ
เออ
ผลผลิตจากปุ๋ย เจ ซี ของเราค่ะ
เออกำลังอ่า เป็นอ้ออยู่สินี่
จากแต่ก่อน
แต่ก่อนมันซ้ำนั่นแหละล่ะซ้ำเรียนตัวนั้นแหละ
อ๋อ น้ำยางไม่มีนะคะ แล้วก็
อืมอืม
ต้นยางเปลือกแตก
อืมเพื่อแต่
นะคะ
หน้าอย่างตาย
อืมอันนี้หน้ายางตายนะคะ ตอนนี้เรามาฟื้นฟูใส่ปุ๋ยเม็ด เจ ซี หกสามสาม แล้ววันนี้เรามาทำการดูแลคุณพ่อคือฉีดพ่นปุ๋ยน้ำนะคะ
อืมอืม
นี่นะคะท่านผู้ชมเราจะไปติดตาม ทุกระยะนะคะ จะมาดูแลคุณพ่อนะคะ สวน
ครับ
ยางของคุณพ่อนะคะให้ฟื้นฟู
ครับผม
เพิ่มปริมาณผลผลิตนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำยาง ขนาดช่วงนี้ก็น้ำยางยังไหลเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากให้เราไปดูแลและก็ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องหน้ายางตายนะคะ ก็อย่าลืม ทักเข้ามาได้ที่เพจนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ สิบรินทร์สวัสดีค่ะ